หลวงปู่เจียมพูดว่าอาจารย์สวงมาไทยก่อนอาตมา เรื่องเล่าหลวงปู่หยอนตอนที่3
เป็น ต่อต้านเสียนุ
อ๋อ
ต่อต้านแต่นั้นก็ แน่แต่แปะทุนเนาะทางลูกตาก็เข้าใจแต่นะ แปะทุนก็เธอการรัฐมนตรี แต่เจนนะตาเอาก็ไม่จะเคียงแต่นี่นะ
เออ เออตะเคียงสตะเอกอ่ะ
เธอการก็
ตะเคียงมาตะเอก
เราเจียมแบบเกิดแกเฮาตาตอนนี้เนี่ยผู้ก่อการร้ายโนหนึ่งโกวัดเฮาจองโกวัดนะ
อ่า เอาเปะซุนเปะซุน
แต่นั้นก็ แปะซุนใจมุมุนเลย
เอาเปะซุนออกมาก่อน
ออกมาก่อนทีนี้ก็ พงก้อยนักสรอกพงอันนักตาเคยลูกตาเจียมตาตานเนี่ยគេបាញ់ไม่เอาบังปูนกัดจอล ทีนี้ก็ចោះទៅស្លាប់វិញ
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ก็โนมันเตือนบ้านสลับอ่ะหนึ่งเต้าเตียดทีนี้ก็เลิงมัวตาแปะซุนหนึ่งดานนะตาแปะหนึ่งสมัยหนึ่งดานแล้วตาแปะซุนตาเจียมเองกำโตโตอาทับ
อ่า อ่า อ่า
จ่าเองโตตามมัน
อ่า
นัวนำตะบูหนึ่งเราเลย
เราเนยวัดนา
วัด ข้างเจืองวัดตะบงวัดอีตะโบเจืองวัดรัวละบะเมียนวัด หลวงพ่อจากคณะอำเภอ
อ๋อ
แต่ได้วัดข้างตะบงวัดทักษิณวารี
วัดนี้วัดอยู่ทางทิศ
เหนือ
เหนือ ของอำเภอลำดวน
อำเภอลำดวนเนี่ยติดปากถนนแต่นั้นก็บูตรอก็ตะโนฟังลูกตาลูกตาบูคนเนียน
เออ เออ
ในวัดลำดวน
อ๋อลูตาลูโน
คนเนียนในวัดลำดวน
อ๋อ
นี่บ้านรายใจนาลูกตามันจือ
อ๋อ อ๋อหลวงตาบวชเป็นเณรอยู่วัดลำดวนวัดที่หลวงปู่เจียมไปบวช
เป็นวัดลำดวน บวชที่วัดหลวงพ่อน้อยแหละแต่อยู่วัดลำดวน
อ่า
เนี่ยแล้วหลวงปู่เจียมบวชเสร็จก็ตะโนหนึ่งโบสถ์วัดลำดวนข้างตะโบงวัดทักษิณวารี
อ่า
นี่บ้านสเกล
อ๋อ
สเกลท่านก็ดาวอยู่นานการโตท่านก็ลูกตาบูดูไว้ก็เอาเจียมก็มาติงไดโนตะเปียงเวงสร้างวัดนะ
อ่าบ้าน
สร้างวัด นี่บ้าน ราชใจเรื่องเราเจียมลูกตามันจือเพราะตาแปะซุนก็มโนช่วยสร้างพระบ้านไปจนภัยเนี่ยได้คอมมิวนิสต์บ้าน
อ๋อวัดบันดาล
บ้านด้านนะเนี่ยลูกตามันจือได้
อ๋อนี่เรื่องมันโยงกัน
โยงกันนะก็ ลูกเอาก็ บานระบายระบือแต่ลูกตาลือมันเศร้าจะบ้า ถ้าลูกเอาเจียมก็เกิดถ้าลูกสวงลูกสวง อาจารย์สวงกันใหญ่แก่
เออ อ๋อหลวง
อาจารย์สวงนี่ถ้าเลิงมามุนมามุนขนาดครูหยอด
อ๋อหลวงพ่อเจียม
หลวงพ่อเจียม
พูดถึงอาจารย์สวง
อาจารย์สวง
ขึ้นมาก่อนอาตมา
ขึ้นมาก่อนขนากับดามลูกอะไรเนี่ย
ตอนนั้น หลวงปู่เจียมอายุประมาณเท่าไหร่
ก็ เมื่อลูกตาก็ล่ออายุเนี่ยประมาณ20 กว่าเลย ทีนี้
50 ปีที่แล้ว
แต่ ลูกท่าเลิงโมลูกโมมุนลูกโมแต่ได้ถ้า แล้วก็เรื่องอย่างนั้นเราเอาวันเลิงโมคือถ้าเกิดสุงเกรียมทีนี้ก็พุงตะสวงพุงตะตุ้ยพุงไอ้นู้รถมัวราวนู้คือไทยใจ
เรื่องนี้บังเอิญนะโยงกันพ.ศ. 2513 สหรัฐส่งทหารเข้ากัมพูชา เพื่อสู้รบกับเขมรแดงและเวียดนามที่เป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ก่อนที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์จะชนะก็ลูกเอาส่วงนี้สรุปตัวให้ลูกเกิดลูกหรือเกิดอาจารย์เกิด
ลูกเอาสวงแต่เราเจียมใหญ่ถ้า ชอบลีซอ
ชอบสลิจอ
ปาชนะก็ ลีซอจ้าគេថាដល់វេលាគាត់ឃើញស្បង់ច្បួររាយចូលតាំងបិទគាត់ក៏លីក្រហម គាត់បានបួនរណា
อ๋อ
បានបួទេ បានបួនរណាដល់ចុះតាំងតែលោកជាមដេញថាអាចារ្យសួងតាសួងលោកសួង អូលោកសួងអាចារ្យសួងនេះគេថាឡើងមកសម័យដាបឈួនហ្នឹងគេថា
អូ
កងបាញ់ដាបឈួនស្លាប់ហ្នឹងស្មាញ់ហ្នឹងគាត់និយាយឡើងមកមុនខ្នា
โนตราโนศาลองค์จีองค์จอมอันศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดเสียมเรียบ กัมพูชา เด้งบ้อนนะถ้าดับชวนสลับตรา
ดับชวนนั่นคืออันตรองจรักจอกสมัยที่บ้าน
ตรง จระพนมนุ่ม
จรักหรือท้ายเจ้ามีคนลุกมาเยอะแยะแล้วเขาก็ไปเอากิ่งมักพระว่าไปเผาให้พวกพระมาทิ้งไป ทำเป็นบ้าต่อไปอีก
อ๋อตอนแรกเห็นเดินจงกรม
เดินจงกรมอยู่คุยกับหลวงตาธรรมดา
อ๋อตื่นเช้ามาเดินจงกรม
ตั้งแต่นู่นยังไม่เช้าดอกดึกเดินจงกรมเกือบเช้ามันมาแล้วก็ หนาวเนอะแล้วพระแล้วก็แกเดินพอเห็นพระลุกแล้วก็ไปเอาไม้พวกกิ่งมะพร้าวอะไรมากองจุดไฟ โอ้มนมาผิงไฟ มาอังเพลิงอังเพลิงหนาวแล้ว เกรงทำเป็นคนบ้าไปเลย
อ๋อ
แต่แท้จริงไม่บ้าเนาะ
อ๋อ
ยายฟังหลวงตายายธรรมดามันคือยายจุกูด
นี่นะ
พูดกับหลวงตาน่ะพูดธรรมดาไม่เคยพูดภาษาบ้าหรอก แต่คนเยอะเลยเกรงทำบ้า
อ๋อ
แกไม่เคยพูดภาษาบ้า แต่แกก็ตลกไปบางช่วง
ชอบหยอกชอบตลก
เฮ้ยตลกจริงๆยอมมึกคูณหลวงตาแล้ววิ่งคลูนอ่ะ
<laughs>
บิ๊ก ไอ้มึกสีเขียวนี่ทางนี้นอนหลับแล้วเอามาแกล้ง
เอาเมจิกมาเขียนหลวงตา
เขียนเต็มเลย หลวงตาถอดเสื้อให้เขาใส่เขาว่าไม่ใส่เอาไปดึงไปเลยแล้วดึงไปดึงมายอกกันเล่นแล้วไปดึงไอ้เชือกไปวาวเขาหน่อย แต่แกล้งดึงมา ทำท่าจะโยนทิ้งอย่างนี้โอ้ยร้องไห้เลยโอ้ยของยากเลยมันก็ร้องไห้ ตลกเล่นนะหลวงตานอนหลับเลย เอาเลยแก้แค้นเลย
อ๋อหลวงตาจะไปเอาเชือกว่าวเขาโยน
โยน
จะไปเอาเชือกว่าวของหลวงตาสวงโยนทิ้ง
เอาแล้ว
อ๋อเอาแล้ว
เอาจากถุงยามเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยอย่าทิ้งของฉันของฉันมันหายากหายาก
อ๋อ
ตลกเขาก็ร้องไห้แล้วพอหลวงตานอนหลับแล้วเอาซีมิจิก
เอาเมจิกมาเขียน
เขียนเล่นนะ
เขียนเล่น
พอเขียนเล่นเสร็จแล้วก็ตื่นตื่นไปงั้น พอตื่นมาดูเขียนทีอ้าวนั่นแหละเขียนให้แล้ว
เอาแล้วตอนเขียนทำไมไม่รู้สึกตัว
ตอนหลับเมา
เมา
เมา
เอาตอนนั้นเป็นไม่ได้บวช
บวชที่ไหนก็อยู่ธรรมดา
อ๋ออยู่ธรรมดาอ๋อเมา
เมา
อ๋อ
แล้วก็แกก็เขียนเมจิกให้เต็มตัว
อ๋อไม่ใช่ลงของให้บ่
ไม่ได้ลงอะไรเราเขียนเล่นไปเต็มตัวเลย เขียนเมจิกให้สวย
อ่า
เนี่ยอยู่ นี่มันจีเจ๊กไอ้ลูกตา พอแมวเลยจีดิมาจีปั๊บกีลูกจับได้จับไหนมือตรอกตัวจับนี่ไงแล้วเอาทักเลยกี่ลูกตาทักถึงวังกี่เรียกเชียนปั๊บทักเลยเรียกเชียนเฮ้ยไม่ใช่จ้ะ
อ๋อ
เอ้ยแปลนี่
ถ้าจะจับดอกกี้มันใช่จะใส่
ติ่งกระไทย
แต่จับก็เพียงไม่ได้ใส่เลย
ติ่งกระไทย อะไรตัวจับจับก็กระไทย ไม่ระไทย
ได้ถ้าจะจับกี้ไม่ได้ไทยเลย
ติ่งกระไทย
มันชอบเลย
อะไร
มันสงสัยเลย
มันสงสัยกระไทยเกิด
มีอะไรเลย
ติ่งกระไทย
บอกเนี่ยเส้นจะจับเนาะถ้าคนอื่นไปจับ
ป่าบ้องเลย ป่ากาบ
ถ้าคนอื่นไปจับนมงั้นโดนขายโดนร้องผู้ใหญ่แล้ว
เนี่ยโดนแล้ว ไม่มีใครมาอะไรเลย
อ๋อไปจับเนี่ยเห็นสาวๆสวยๆไปจับนมเขาเลย
จับคนไหนสวยเลยก็จับไปอย่างนั้น
จับแขนจับขาไปก็
มีแต่คนอยากให้จับอีก
อ้าว
พอคนให้จับมาปั๊บกูไม่จับหรอก แล้วไปจับไอ้คนที่ไม่ให้จับ
อ๋อไอ้คนให้จับไม่อยากจับไป
ช่วยแค่ไหนก็ไม่จับ เวลาไหนจับไอ้จับไม่นะ นู่นไปจับคนอื่นที่ไม่ให้จับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น ไปเรื่อยๆ
ชอบไปแล้วเขาจับแล้วร้องไหมไอ้ผู้หญิง
ไม่มีใครร้องเนาะจับไปเฉยเลยดีใจอีกว่าหลวงปู่ได้จับเขา
เงียบกริบ อ่า
กูจะหากินร่ำรวยคิดไปอย่างนี้
อ๋อ
คิดส่วนมากจะคิดอย่างนั้นแหละ ก็อยากจะให้เขียนให้
นี่คนนี้ก็อยากจะจับมั่งเลยอยากจะจับไหมว่าไม่ร้องกันเลย
ไม่มีใครว่าอะไรนี่มีแต่หมึกสีเขียวอย่างนั้น
ครับสีเขียวสีแดงเขียน
เขียนเล่นหลวงตาเต็มตัว
เผลอผู้หญิงอะแล้วสาวอย่างนี้ตรงเนี้ยอยากเขียน
อ่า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 
พูดเขียนทำไม
เออ
แต่คนไหนไม่ให้เขียนเดี๋ยวเผลอไปเลยเขียนแล้ว
แต่คนให้เขียนไม่เขียน
ใช่
เออ
แต่คนให้จับไม่จับ
เออ
แต่คนไม่ให้จับ
จับ
คนเผลอๆไปจับ
เออ มัด
แล้วก็เผลอจับเขาร้องไว้ไป
น่าไป แต่มีอภินิหารอย่างหนึ่ง เขาอยู่นู่นระหว่างประตูวัดนะ
ครับ
เข้ามาหลวงตาอยู่ที่นี่ กินเหล้า เล่นกับพรรคพวกทำบุญเฮ้ย สวงมาแล้วเดี๋ยวกูจะกลับจับให้กินเหล้าอีก
เออ
เคยจับให้กินครั้งก่อนแล้วพอเขามาถึงหลวงตาปุ๊บหลวงตากอดขอเขาอย่างนี้เอาเหล้าไปครึ่งแก้วเลย
อ๋อ อ๋อ
กินที่หมดเลยเขาก็กินปุ๊บเฮ้ยเหล้าอร่อยนะ
เออ อ๋อกิน
กิน
โดนบังคับไปกิน
บังคับเลยจับ
เออ
กอดคอแล้วให้กิน
เออล็อกคอให้กินเลย
กินแล้วหลวงพ่อบอกเบอร์ผมบ้าง
เออ
เขาก็ลงไปบอกนะ ไปลงไปในที่บอนรถเพลิงนะ
อ่าอ่าที่ก่อไฟ
ที่กองไฟแล้วเขาไปเอามือไปทำอย่างนี้ไอ้แพร่ห้อยนะ
อ่าอ่า
ก็กิโยตะปูซี่มวยมอซี
เออ อาจจะพูด
บาเธอจ้าเต้เนี่ยนะ
เออ
ได้เฮ้ย 64 146 บักเธอจ้าเต้บักซีตะปูเต้ยิงได้แต่ร้อย
อ๋อหลวงตาว่า ตีปริศนาของหลวงปู่สวง
เลยแต่เราให้บักเธอเต้พอให้แต่บักเธอจ้าเต้ปรับรังเราว่า146
อ่า อ่า
ใจใหญ่ 146ดูตาสวง
อ๋อ
มันธรรมดาเลย
แล้วจะไอ้ขึ้นต้นไม้เมื่อกี้จะตีเป็นเลขอะไร
ธรรมะ
ศรัทธาด้วยธรรมะอย่าศรัทธาด้วยจริต
อย่าศรัทธาด้วยจริตอย่าศรัทธาจริต
จะศรัทธาจริตถ้าศรัทธาด้วยจริตจะเป็นการงมงาย
งมงาย
แล้วก็มีอัตตาของตัวเอง
นั่นแหละมีอัตตาตนเองถ้าศรัทธาด้วย
อ๋อ
ธรรมะ แกก็ให้ธรรมะพวกเราอยู่แล้ว
อ่า
หนึ่งธรรมะของแก ไม่อยากได้อะไรเลย
อ่า อ่า
สอนคนทางอ้อมอะไรก็ไม่สร้างอะไรก็ไม่ทำและไม่ถือตนไม่ถือตัว
ครับ ครับ
วางตัวเป็นคนธรรมดาเรียบง่ายนี่แหละเป็นธรรมะอันที่ประเสริฐของหลวงตาสวง
อ่า อ่า
ถ้าตรงนี้หลวงตาศรัทธามาก
ครับ
แต่เรื่องอย่างอื่นหลวงตาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องของคนที่เจตนา
ครับ
ธรรมะแกให้อยู่
อ๋อ
แต่คนไม่รู้ว่าธรรมะแก
มองไม่ออก
มองไม่ออกคิดว่าแต่แกบ้า
อ่า
แกไม่ได้บ้า ยังแกจับคนนี้จับคนนู้นคนนั้นแกจับไปถ้าเราคิดว่าแกจับเฉยๆนะแกไม่ได้จับว่าคิดอะไรเป็นความใคร่ความรักอะไร
อ่า อ่า อ่า
จับไปเฉยๆเป็นของธรรมดา
อ่า อ๋อปริศนาธรรมแบบนี้
นี่ปริศนาธรรม
อ่า
และก็ไม่อยากได้อะไรด้วยและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วย
อ๋อ
ใครให้เงินให้ทองมาก็โยนทิ้งตามถนนบ้างให้พวกเด็กเล็กบ้างเผาทิ้งบ้างถ้ามันเยอะ
อ่า อ่า
แกไม่ได้สนใจอะไรกินข้าวกับหมากับหมูไม่เกี่ยว
อ่ากับพื้นกระดาน
กิน พื้นกระดานเนี่ยกินตลอดวัน24
ครับ
ชั่วโมงเลย
เออ
ไม่เกี่ยว
เอากินได้ตลอด
กินได้ตลอด
ไม่มีถือศีลจะต้องกินเวลานู้นเวลานี้ไม่
เอา ธรรมะก็สอนมาว่าอย่างหลวงตาก็เหมือนกันธรรมะก็สอนว่าถ้าเราหิวต้องกิน
เออ อ๋อ
อันนี้ที่เขาว่ามีเย็นมีเช้าอันนั้นคือกฎเทระสายหินยานพวกสงฆ์ ถ้าตังมาให้พวกสงฆ์สนุกมากเกินไป
อ๋อ อ๋อ
ถ้าให้กินข้าวเย็นไปด้วยก็มันสบายเกิน
ครับ อ๋อ
นี่ตาช่วงเนี่ยแกมาด้วยสมถะเรียบง่ายธรรมะแก
นั่นคนบังคับผมให้กินข้าวเย็นฟังไว้ด้วยตอนบวช
มันมีจะได้เกิด
อันนั้นเทระเขามาให้กิน
<laughs>
เดินไปก็ไปเห็นเจ้าของแล้วเอาเงินค่ามีดให้เจ้าของเขา พอดีแกก็วิ่งมาคืนกูไม่ได้ให้ซื้อกูเอาฟรี
เออ
ถ้าพวกมึงซื้อแล้วกูไม่เอาดอกมีดนี่วางไว้คือ
อ๋อ อ๋อหลวงตาสวนว่าอย่างนั้น
ฉันอยู่จีเจียเตอฉันมันจริงนะ
อ๋อ
บ่พุง ប្រាប់คนตากีน่ะดันนะว่าท่านเนี่ยดันติ้งก็ย่อตัวว่าฉันมันย่อเม็ดนี้
เออ เออ
โต้มนายตัวไหนมันย่อ
มันอยู่ดีตกลงไม่ได้มีดเลยมีดไม่เอา
เด้ ย่อมุนเนี่ยนะคล้ายจ้าข้างใจนะบางแทน
เออ เออ
ดันนะบางแทน
เออ
แล้วกี้คือถ้าไอ้ย่อตัวเตี้ยเตอไม่เงินเรามาติ้ง
เออ
จ้าไอ้ย่อตัวเวลาบางต่างกิมย่อตัวเลยนะ
อ๋อเป็นแบบนั้นอ๋อ
ย่อก็เม็ดบ่อยวิ่งเลย
เออ
ลาดนะเฮ้ย
เออ
ลูกอันนี้ตีอันนู้น
เอาเริ่มตลาดเกียเนี่ย
นัวปีเดิมบินตันกัดนะในคาลูกตามนะ
อ๋อไปตลาดสังขะไปตรงสี่แยกนะครับมันจะมีต้นนี่ภาพวาดแสดงให้เห็นว่าตลาด
สี่แยก
ต้นตาลอำเภอสังขะ อยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้ก็คือตรงบริเวณ สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะฮะ ถ้าเราจะไปวัดไผ่พัฒนาเนี่ยมันจะผ่านตรงนี้นะฮะนี่สี่แยกนายเจริญที่จะไปวัดไผ่พัฒนาเนี่ยสี่แยกอำเภอสังขะนะฮะถนนสี่เลนแล้วก็เลี้ยวขึ้นมานะครับไฟแดงแรกนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นตลาดต้นตาลเก่าเดิมมีต้นตาลตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะอยู่ติดกับโรงเรียน มัธยมของอำเภอสังขะนะฮะนี่ก็ที่ว่าการตรงนี้ถ้าเราตรงมาทางทิศเหนือก็จะมีตลาดสดอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับบริเวณ แสดงให้เห็นนะครับ ต้นตาล
ต้นตาล
ตลาดเขาเรียกว่าตลาดต้นตาลตรงมุมโรงเรียน
นั่นมุมโรงเรียนตอนนั้นก็พวกนี้ลกบายลกนี่นะ
เขามีขายข้าวขายขนมขายอะไร
นั่นไปหยิบกินหยิบกินพอคนไหนให้กินนะหลวงพ่อกิน ไม่กินหรอกอยู่
อ๋อ
ซีเต้
อ๋อไปหยิบกินไปเปิดฝาหม้อกิน
ถ้าเขาให้กินไม่กิน
อ๋อ
กูกินแล้วนี่
เออ กูอยาก
ไอ้คนให้ไม่กิน
เออ
เขาชอบกินไอ้คนไม่ให้
อ๋อ ทำไมเป็นแบบนั้นปริศนาทำอะไรซ่อนอยู่
น่าจะโปรดคนทั้งอ้อม
เหรออ๋อแสดงว่าเขามีเคราะห์อยู่
น่าจะเช่นนั้นน่าจะโปรดคนทั้งอ้อมคนนี้อาจไม่ค่อยใจบุญหรือเขาจะโปรดบุญก็ไม่ทราบ
เออคือทำให้เขาจำยอมให้
คือจำยอมให้เขาก็ได้บุญ
ได้บุญ
ไอ้คนที่มีบุญจริงๆอยากให้กินไม่กิน
ไม่กิน
ไม่เอา
อ๋อ
ไม่กินหรอก
เอออ๋อ
ฉันสีเต้ฉันสีแน่เฮ้ย
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ชอบเบิกซีจีเจีย
อ๋อไปถึงไปหยิบกินเฉยๆไปนั่น อ๋อเป็นการปลดบุญทางอ้อม
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่รู้จักกันดีแม้แต่หลวงตาสวงไม่เคยเรียกหลวงตาว่าไอยอน
เออ เออ
เรียกแต่ครูยอน
เออ
เวลามาเจอหลวงตาว่าครูยอน เล่นแกไม่ถือตัว
เออ เออ
แต่หลวงตาไม่ใช่ดูหมิ่นแกหลวงตาชอบตลกเล่นกับแก
เออ
ถ้านั่งอย่างนี้อยู่ไม่นิ่งหลวงตาเรียกภาษาเขมรอะไรเรียก
เออ
อย่างนี้นะเรียกว่ามีสุข
เออ เออ
เรียกเล่นยังก็ โอ้ยายพาราอะไรเคยหลังมีสนุกฟังตัวหน้าอาจารย์
เอออ๋อ
หลวงตาก็แปลงดีจิตตลอด
เออ ท่านหยอกเล่น
คือ
กระเม็ดกระตัว จะได้กระตัวไหม
เอากิริมีกระทรวงใจนะ
อ๋อมีกระทรวงอ๋อ
เอากี่ไปมีกระเทยใจนะ
อ๋อ อ๋อ
แปลงดี
อ๋อ
เขาตลอด
หลวงตายอนเรียกหลวงปู่สวงว่าอีสวง
สวง
เออเอออีสวง
เรียกกันเรียกตลกเล่นตลอดแกก็เล่นกับหลวงตาเหมือนกันเลยถ้าไม่มีคนรู้ดู
หยอกเล่น เออเออเออ เออ
เล่นเหมือนกัน
อ๋อ
บอกเล่นไปเหมือนกันเห็นไหมหลวงตาบอกว่าเอาวิกมาเขียนหลวงตาเต็มตัวเลยเวลานอนหลับเล่นงานหลวงตาเลย
อ๋อ เออ ครับ
แกชอบอย่างนั้นแหละ
ครับ
คอมมิวนิสต์เขาไม่ได้นับถือพระ
อ๋อ
นี่คำว่ามันไส้ตอนหลวงตาทำพระพุทธรูปทำมือห้ามญาติอย่างนี้แหละ
เออ
พอเสร็จองค์นั้นปุ๊บ ลูกปืนมา
อ๋อ
นี่แหละคำมันไส้
ศูนย์ปืนใหญ่มาเลยแต่ด้านหมด
ตามหมดถ้าแตกแตกข้างบน
อ๋อ
ถ้าไม่ลงดินแตกถ้าลงนอกวัดแตกลงนอกวัดแตก
เออ อ๋อ
ถ้าตกมากลางวัดไม่แตก
อ๋อ
ไม่ใช่ มีฤทธิ์เดชอะไรหรอกหลวงตาแค่ปันพระพุทธรูปคอมมิวนิสต์ถล่มให้กระจายพระพุทธรูปแค่นั้นแต่ลูกปืนไม่แตก
เออ อ๋อ ที่ไม่แตกเพราะ
มันด้าน
มันด้าน
แค่นั้นจบ
แต่เขาถามแค่นั้นเขาไม่ได้ถามต่อ
ไม่ได้ทำ
ที่มันด้านเพราะอะไร
ไม่ได้ถาม
อ๋อถ้า
แต่ท่านนายแค่ก็พูดแค่คำเดียวหรอกคนในเปรมยืนตรงนี้คนในอาทิตย์ยืนตรงนี้หลวงตาก็ยืนตรงนู้น
เออ
เป็นยังไงอาจารย์ถึงมันไม่แตกมันด้านกันนาย
เออ
ก็จบ
อ๋อถ้าถามต่อทำไมถึงด้าน
ก็ไม่ได้ถาม
อ๋อไม่ถาม
แค่นั้น <laughs> จบ
เออ
จริง ถ้าใครแก้ไข ปริศนาหลวงตาสวงได้ผู้นั้นถึงจะรู้ธรรมะ
อ่า ฝากถึง
ฝากถึงศาสนิกชนทั้งหลาย
อ่าครับ
หลวงตายอนศรัทธาหลวงตาสวงเหมือนกัน
อ่า
เพราะ